วิธีทำให้คนรักเก่ากลับมา สวัสดีค่ะ เพื่อนจากช่อง A Cup of Love นะคะ วันนี้เพื่อนจะมาบอกวิธีทำให้คนรักเก่าของคุณกลับมาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณจะต้องถามตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ ว่าทำไมคุณถึงอยากให้คนรักเก่าของคุณกลับมานะคะ คุณจะต้องหาคำตอบให้ตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงคำตอบสุดท้ายนะคะ ที่คุณจะได้ค้นพบกับความรู้สึกที่แท้จริงข้างในของคุณค่ะ อย่างเช่น คุณอยากให้คนรักเก่ากลับมา เพราะว่าคุณรักเขามากและคิดถึงเขามาก แบบนี้แล้วคุณคิดว่าทำไมคุณถึงรักเขามากคะ มากแค่ไหนมากกว่าตัวคุณเองหรือเปล่า หรือคุณอาจจะคิดว่าเพราะว่าฉันอาจจะหาใครไม่ดีเท่าเขาอีกแล้ว แล้วเขาดีจริงเหรอคะ แล้วถ้าเขาดีจริงทำไมเขาถึงทิ้งคุณไปล่ะคะ ให้คุณลองหาคำตอบกับตัวเองไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ หรือบางคนอาจจะคิดว่าคงจะไม่สามารถหาผู้ชายคนไหนได้อีกแล้ว เพราะตัวเองอายุมากแล้ว แล้วจริงเหรอคะ บนโลกใบนี้ไม่มีใครที่สามารถพบเจอคนใหม่ๆได้แม้ว่าอายุจะมากขึ้นจริงหรือเปล่าคะ ถ้าคุณหาคำตอบให้ตัวเองได้แล้ว แล้วคุณก็ยังพบว่าคุณยังอยากได้คนรักเก่าของคุณกลับมาอยู่นะคะ เพื่อนมีวิธีแนะนำค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณจะต้องไม่ส่งพลังงานที่สิ้นหวังออกไปค่ะ พลังงานที่สิ้นหวังคืออะไร ก็อย่างเช่น นอนร้องไห้อยู่บนเตียง แล้วก็ส่งข้อความไปหาเขาว่าคุณเจ็บปวดมากแค่ไหน แบบนี้เรียกว่าพลังงานสิ้นหวังนะคะ ส่วนพลังงานที่จะทำให้คุณมีความหวัง แล้วก็สามารถพร้อมรับความรักใหม่ๆ หรือแม้แต่กระทั่งทำให้เขากลับมานะคะ ก็คือคุณจะต้องลุกขึ้นเปลี่ยนตัวเองทำสิ่งที่คุณไม่เคยทำค่ะ แต่เพื่อนเข้าใจนะคะว่าคนที่ยังเศร้าอยู่ไม่มีอารมณ์ที่จะอยากทำอะไรแบบนั้น ให้เริ่มจากสิ่งง่ายๆที่คุณทำได้ค่ะ อย่างเช่นทุกวันคุณใส่เสื้อไปทำงานอาจจะเป็นสีเรียบๆ ให้คุณลองเปลี่ยนเป็นสีสันสดใสหรือมีลวดลายนะคะ เพราะว่าการที่เราเปลี่ยนสิ่งต่างๆภายนอกมันสามารถส่งผลถึงจิตใจภายในเราได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรายังอยู่จมอยู่กับความทุกข์ เราจะมีพลังงานอีกแบบหนึ่งที่หม่นหมองและเศร้าสร้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนอะไรที่มันเปลี่ยนแพทเทิร์นเดิมของตัวเองอะค่ะ เราจะสามารถที่จะดึงดูดสิ่งใหม่ๆเข้ามาได้นะคะ อย่างเช่นเปลี่ยนสีผม ถ้าเกิดว่ามีเวลาอาจจะเปลี่ยนจากสีผมสีน้ำตาลธรรมดาเปลี่ยนเป็นสีไฮไลท์ หรืออะไรก็ได้ค่ะที่ง่ายๆ และอยากแนะนำให้เดินอย่างกระฉับกระเฉงมั่นใจนะคะ ห้ามเดินไหล่ตก หรือว่ารู้สึกเดินแบบห่อเหี่ยวค่ะ เพราะว่าการที่ภาษากายของเราเปลี่ยนไป มันจะส่งผลให้ระดับพลังงานแล้วก็จิตใต้สำนึกและทุกอย่างในตัวของคุณเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าคนที่เศร้าอยู่ส่วนใหญ่คุณจะสังเกตเห็นว่าบุคลิกเขาจะเศร้าสร้อยนั่งหลังงุ้มใช่ไหมคะ แต่ขอให้คุณนั่งตัวตรงเดินตรง แล้วก็อาจจะต้องหาเวลาว่างไปออกกำลังกาย อย่างเช่นไปวิ่งหรือว่าไปตีแบดให้เหงื่อออกนะคะ เพราะมันจะสลัดความเศร้าออกไป และถึงวันนั้นคุณจะแปลกใจว่าคนรักเก่าของคุณโทรกลับมาหรือส่งข้อความกลับมาค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ เพื่อนอยากให้คุณคิดว่าสิ่งนี้หรือสิ่งที่ดีกว่ากำลังเข้ามาค่ะ เพราะไม่ว่ายังไงต่อให้คุณพยายามทำแค่ไหนแล้ว ถ้าเกิดว่าคนรักเก่าของคุณยังไม่กลับมา คุณจะต้องเป็นคนที่บอกตัวเองนะคะว่าสิ่งนี้หรือสิ่งที่ดีกว่ากำลังเข้ามาค่ะ แม้ว่าเวลาที่คุณรู้สึกเหงาและอยากส่งข้อความถึงใครสักคน อยากโทรหาใครสักคน ให้คุณส่งข้อความนั้นเข้าหาตัวเองนะคะ หาเบอร์โทรของตัวเอง เพราะว่าตอนนี้คุณคือคนที่ต้องการความรัก ต้องการกำลังใจมากที่สุด ถ้าคุณจะส่งข้อความไปบอกว่ารักคนอื่น รักคนที่จากคุณไป คุณจะหมดกำลังใจไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้รับความรักจากตัวเอง คุณจะเริ่มมีกำลังใจ แล้วก็เริ่มมีพลังที่จะต่อสู้กับวันพรุ่งนี้ต่อไปนะคะ ยังไงเพื่อนเป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับใครที่อยากทราบว่าตัวเองมีพลังงานที่พร้อมสำหรับความรักหรือเปล่านะคะ สามารถเข้าไปเช็คได้ที่กลุ่ม Facebook เดี๋ยวเพื่อนจะส่งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างค่ะ